ไปก็ใช้ไม่ได้ บินก็บินไม่ได้
เดินตามตูดเดินตามตูดแย่บอย อ๋อเหมือนรถแห่
เดี๋ยวเดินไปเดินมาบอสหายต่อหน้าทำไง
ไม่หรอกกลัวมันจะมีคนมาตีก่อน
แล้วใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
แล้วเราจะเปิดงานยังเนี่ย
เอาเลยไหมเอาเลยปะ
แล้วไม่มีใครมาอีกแล้วมี6คนเนี่ยแหละ
เออ6 คนนี่แหละพวกนั้นตี4 คนยังได้เลย
เฮ้ยมันมีสี
เฮ้ยมีสี
มันมีสีฟ้ามันมีสีฟ้ามีสีฟ้า
ฟ้าสีฟ้า
เอาซัดสีฟ้าก่อนออกไปซัดสีฟ้าก่อน
ตรงนี้ตรงนี้
พากันดึงไว้ได้ไหมน่ะพากันดึงไว้ก่อน
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งไปแล้ว
มันวิ่งมาเหรอ
ไอ้ตะก๊อก
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันผมมัน
โอเคโอเค ใครอยู่ข้างในกับผมอะ
ใครตึงวะเฮ้ยมันดำดิน
เอาบอสดำดินหายแล้วกูโอ้โหอุ้ยโอ้แตก
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ผมกดเกิดเลย ถ้าบอสดำดินนี่อย่าใกล้นะ
ตัวเดียวอะ
ตัวเดียวตัวเดียว
นี่รถกรอบมาแล้ว
มันทำเขา
ข้างนอกเป็นไงข้างนอกถ้าไม่ไอ้นั่นก็เข้ามาตีเลยนะ ถ้ามันดำดินออกห่างเลยนะโหลด ผมโดนเมื่อกี้แบบดำปุ๊บขึ้นมาตีต่อแตก ผมน่าแตก ระวังด้วยนะมองรอบๆหัวแดงมาจะได้แบบ
ทำแล้วหรือเปล่ามัน
ยัง
หัวแดงมันฟาร์มอยู่
เออปล่อยมันน่าจะรอเพื่อนมันอยู่เปล่า มันดำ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 ดินบอสดำดินไอ้เหี้ยโอ้โหตายกู
ทำไมเข้าไปใกล้อย่างนั้น
อ้าเกือบแล้วเกือบแล้วมันแรงอ่ะ
อุ้มอยู่ปะอยู่
ต้อง
เดี๋ยว
มาอีกว่ะ
จะลงการลงเมื่อไหร่ก่อน ทักมาก็ได้เดี๋ยวพี่
อ๋อ
โอ
ก็นั่นแหละมั้งเวลาเดิมมั้ง3
้
ทุ่ม
โอเค
โอ้มันถึกมากเลยเนี่ย
ทักมาแล้วกันทักมากัน ให้ดีมก็ได้โอเค
มึงจะเดินหาพระแสงเลเซอร์อะไร
มันไล่
นี่ของยังไม่ลดเลย
assassin
Assassin น่าจะ damage หนักจัดอะของเขาเกือบ 2,000 อะ โอ้มันไล่กูแล้ว
โอ้ โห มันดูดซับ
โอ้ยสีแดงฟาดหลัง
แดงมาแดงมาแดงมาแดงเอาหุ่นยนต์มา
มันเยอะมาก โอเคโอเคโอเคเอาก่อนเอาก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน เล่นกับพวกมันก่อน
เลยเนี่ยได้เลย
ตายตายตายหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ผมจะตายว่ะ หมดยังแดงหมดยัง
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
อยู่ไหนฮะ
ไออยู่ไกลๆวิ่งออกไปทางทิศไหนวะทิศเหนือ
โอเคโอเคระวังด้วยระวังด้วย ผมฆ่า assassin ไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตีต่อตีต่อตีต่อ
ไม่
เก็บ skill ป้องกันอะไรไว้แบบจังหวะโดนไอ้นี่หน่อยนะเผื่อแบบมีคนมา
โอ้ ต้องเปลี่ยน skill เล่นนะเล่น skill นี้ไม่ได้แล้ว
นี่ก็ต้องเปลี่ยน skill มาแบบ เอาโฮโฮ
เราต้องเอาให้ได้นะเราห้ามเสียนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนมาเหรอ
อะไรวะ ไม่ไม่ไม่มีตัวอะไรไม่รู้ แป๊บนึง
เฮ้ยมันจะดำดินปะเนี่ย อย่าง เร็วๆดูดซับมันจะหมดแล้วเอาดูดซับมันออกให้หมด
เนี่ยโดนไอ้นี่ไล่อ้อยตายกู
ใครตาย
เดี๋ยวตาย
อย่าตายนะพยายามอย่าตายนะ
โอ้ตายอ่ะ มันมาแดงมาแดงมา
แดงมาเชี่ย
PS แดงเข้าแดงเข้า PS เก็บแดงให้หน่อย
เห็นแล้ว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 ผมเห็นแล้ว ล็อกแล้วล็อกแล้วตายตายตายมันมุดมันดำดินมันดำดินบอสดำดินโอ้โหตายกู
โดน
ตาย บอสล็อกผม เชี่ยผมโดนไอ้นี่ผมไม่ได้โดนไอ้นะผมโดนไอ้สีแดงตี ใครตายรีบมาเลยเดี๋ยวผมกดเกิดตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้ชุบให้เดี๋ยวชุบ
อ๋อผมกดแล้วแป๊บนึงไม่เป็นไรเอาไปชุดรอบต่อไป จะตายแล้วจะตายแล้วเอาตายสวยสวยครับ
เดี๋ยวบอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้วแทงติดอยู่กับไอ้นี่แล้ว
ไม่น่า ใกล้ตายเหรอเลือดเท่าไหร่อ๋อ
เจ็บ
มันเข้าเลือดแล้วเกาะมันหายหมดแล้ว
เกาะดูซับมันหายแล้ว
เราต้องรีบเราต้องรีบ ใครตายรีบมาเลยครับ
นี่มานี่ไอ้บอสมานี่ แดงทั้งแผ่นดินไอ้สัสโอ้ยหลบทัน
โอ้ยเชี่ย เจ็บมาก
ดำดินดำดินดำ
นู่นนั่นเห็น
ดำดำ
ดินหนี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 
ไหมเห็นเห็ด มีเห็ดไฟมีเห็ดไฟ
ดำดำมันดำ
โอ้โหไอ้สัตว์กูลอยขึ้นฟ้ามาเลย
มันแรงมากเลยนะมันลอยมันแรงหรือว่าผมวางก็ไม่รู้
มี เห็ดไฟมีเห็ดไฟเนี่ย เอาเห็ดได้นะ
อยู่ไหน
นู่นนู่นนี่เนี่ยสองอันเลย
โอ๊ย
นั่นแหละ
โอ๊ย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  ไม่เอาละหงเอาเห็ด มันเอาไม่ได้เห็ดอ่ะ มันได้เฉพาะพี่
นี่ไงมี ได้เอาได้เห็นไหมล่ะใครเก็บ
ผมเหยียบแล้วมันเอาไม่ได้
ตัวยัง มันคนละอันไม่ใช่สีแดงนะ
อุ้ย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  ระวังหัวแดงนะครับ
ไม่หลบนะใครไม่หลบนะ
ระวังหัวแดงนะ บอสจะตายเราต้องรัดบอสให้ได้นะเราต้องไปของเราบอสไปนะ
แทงอยู่กับตัวแล้วแทงอยู่กับตัวแล้ว ดึงดึง
ดำดินอีกแล้ว
กูโดนละมั้ง
ลงใครอ่ะ ลงใคร
โอ้โดนผม
ลงใครปั๊บ
เชี่ยแล้วทำไมมันขึ้นตรงนี้วะ
โอ้
เอาตายครับเอาตาย
อยากได้ฮิว
มา
พี่โยนเห็ดหน่อยพี่
โยนนี่โยน
โอ้โหตัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> อะไรอ่ะทำไมเหมือนกูโดนคนยิงเลย
ดูดีนะดูดีนะ
ฮัลโหล
เนี่ยเห็ดอะยึดชุดใหญ่เลยตรงนี้ โอ้ย
โอ๊ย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 
มากินใครแล้วนั่น อะไรวะ
เอาเรียบร้อยกูตายไหมเนี่ย
ดำดินมันดำดิน
โดนใครแจ็คพอตออกที่ใครออกที่กู
นู่นอยู่นู่น
ออกที่กูแต่กู
แจ็คพอตออกที่
จะตาย
ไม่ตาย
พระอะเนี่ยดู
แล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้วเย้ ได้อะไรอ่ะโอ้ไม่มีใครได้ของสีทองเลย
ไม่เห็นได้อะไรเลย
Radiant Fragment Stone มีคนได้อะไรหิน Radiant เฮ้ยมีคนได้หิน Radiant หินทำของทองน่ะ
ผม
เออมันโอ้ยมันก็ดีอยู่นะเอาจริง
กูว่าแล้ว
ไม่มานา EXP
ผมได้มาไนพี500
เออ
ก็แล้วแต่ดวงแหละเนาะ สุมันอยู่เออเยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยม
ได้หินม่วงอ่ะ
ไปได้ก็แจ่ม
แต่ เพื่อต่อหน้า
เลิกอะไรวะเลิกทอยแล้วเหรอ
ไม่มันคือที่จริงอ่ะในแชทระบบน่ะมันขึ้นให้ดูหมดไว้ว่าใครได้อะไรแล้ว คือทอยอ่ะมันมาทีหลัง
ด้วยอ่ะไม่รู้ได้มายังไง
ที่หนึ่ง
เอาพี่ได้ใบดีมาจากไหนอ่ะตีมอนไหมสเก็ตมอน drop ปะน่ะ
เออ
น่าจะใช่แหละดูทรงอ่ะ
ดอกไม่ได้บอสอ่ะถ้าได้บอส
เออน่าจะตีมอนตายแล้วมอน drop ให้แหละดูละ
แล้วดูมึงไปขี่ <laughs>
โอเคโอเค เดี๋ยวมีอีกค่อยมาอีก
เฮ้ยมันต้องใช้หุ่นเหรอวะ?